เข้าสวนมาฝนตกพอดีเลย เอาต้นไม้มาปลูก ฝนตกเราก็ไม่ได้ท้อถอย กางร่มปลูกเลยจ้า ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว กำลังจะกลับบ้าน ในสวนเราเราจะปลูกหลายพันธุ์หลายชนิดผสมกันค่ะ แต่ว่าหลักๆของเราจะเป็นมะม่วง เป็นมะขาม มะขามยักษ์ แล้วก็ไม้ป่าเราก็มียางนาอะไรอย่างนี้ ปลูกไผ่ ไผ่ก็หลักเหมือนกัน ไผ่ก็มีเยอะ ปลูกมะพร้าวไป100กว่าต้นมันไม่รอด มะพร้าวมันต้องรดน้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ได้รดน้ำมันก็จะตาย แต่น้ำท่วมไม่ตาย ถ้าเป็นไผ่น้ำท่วมมันจะตายนะ น้ำแช่ในโคลนไม่ได้นะ มันจะตาย เรามีสระประมาณยาวประมาณ250เมตร สระนี้ยาวมากเลยขุด สระไว้ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนมะม่วง ไว้จะพาไปทัวร์ชมทั่วสวนนะคะว่าปลูกอะไรบ้าง 2-3 ปีประมาณ ไม่ใช่ 3-4 ปี 3 ปีกว่าๆแล้ว เริ่มจะเป็นสวนแล้วมีร่มบ้างอะไรบ้าง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ